เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ ปาล์มน้ำมันตำบลมะกอกเหนือจังหวัดพัทลุงพลิกชีวิตใช้หลักบริหารแบบแปลงใหญ่นายสมนึกคงชูเกษตรจังหวัดพัทลุงกล่าวว่ากรมส่งเสริมการเกษตรได้ปรับโครงการสร้างให้เกิดการผลิตในรูปแบบระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ส่งเสริมการร่วมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกให้มีความเข้มแข็งสามารถลดต้นทุนการผลิตมีผลผลิตต่อหน่วยเพิ่มขึ้นผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานโดยแปลงย้ายปาล์มน้ำมันตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงคือหนึ่งในความสำเร็จของการพัฒนาขีดความสามารถสามารถเป็นต้นแบบความสำเร็จได้อย่างครบทุกด้านโดยมีผลการจัดชั้นคุณภาพ เอ ทั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุงได้ทำให้แปลงย้ายปาล์มน้ำมันดังกล่าวมีผลงานโดดเด่นเช่นการลดต้นทุนค่าปุ๋ยเคมีย่อยปาล์มน้ำมันให้เป็นวัสดุใช้ทำปุ๋ยหมักและส่งเสริมเลี้ยงแหนแดงในร่องสวนเพื่อเพิ่มธาตุไนโตรเจนอันเป็นการลดต้นทุนการผลิตส่วนด้านการบริหารจัดการแปลงใยแห่งนี้ได้มีการจัดการด้านการวางแผนการผลิตรวมกันโดยการแบ่งกลุ่มย่อยของสมาชิกตามสภาพพื้นที่ออกเป็นสี่กลุ่มย่อยเพื่อให้มีการบริหารจัดการสะดวกและสมาชิกแต่ละกลุ่มย่อยสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแปลงใยปาล์มน้ำมันแห่งนี้สามารถเพิ่มผลผลิตปาล์มน้ำมันให้เพิ่มสูงขึ้นจากการบริหารจัดการสวนผลผลิตเฉลี่ยจากเดิม สามพัน กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีเพิ่มเป็น สามพันเก้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีโดยเป็นผลผลิตที่เพิ่มแบบเน้นการพัฒนาด้านคุณภาพตามกติกาที่กำหนดวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน